สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม อีป่ายซื่อเช่นเคยจ้า เลิกงานแล้วครับ โอ้ย เลิกงานแล้วพี่น้อง ฝนตกหมดมื้อหมดคืน เดี๋ยวคืนนี้อีกครับผมพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งผักพี่น้องเอ้ย เบิ่งผัก มีฮอดต้นมัน <laughs> อันนี้ต้นมันอินโดนีเซียเด้อพี่น้อง ต้นมันอินโดนีเซียเขาปลูกไว้กิน กินใบ เอาใบไปทำกับข้าว แล้วก็เอาไอ้ เขาเรียกหยัง ลูกข้างล่างล่ะ เอาไปเฮ็ดหยังกินดูนี่ พี่น้องเอ้ย งามบ่ โหระพา โอ้ย นี่พริกพี่น้อง พามาชมสวนครับมื้อนี้ มาชมสวน ชมสวน อันนี้พริกขี้หนูนะจ๊ะ พริกขี้หนู อันนี้ก็ไม่รู้พริกพันธุ์อะไร แต่ลูกเขาดูสิ กำลังเป็นเม็ดแหลมๆ เล็กๆ นี่ครับผม นี่กำลังดกพี่น้อง เอามาจากห้องหมู่ล่ะ บอก โอ้ย มาเอาพริกไปปลูกแน่ว่าซั่น ก็เลยไปปลูก นี่ปกตินี่ เดี๋ยวขอพูดไทยหน่อย แต่พูดไทยไม่ค่อยชัดน่ะ ปกติเนี่ย ปลูกพื้นที่ตรงเนี้ย พริกเขาจะตกระโลกนะครับ เนี่ย เหมือนตรงเนี้ย อีกหน่อยก็ถ้าฝนมาชุกๆ สักหน่อยเขาก็ตกระโลก คล้ายๆ แบบน้ำขังมากๆ เขาก็ตุยนะครับผม แต่อันเนี้ย เมื่อก่อนตรงนี้ก็ขัง ผมก็เลยทำดินพูนขึ้นสูงๆ ครับผม พูนดินขึ้นสูงๆ บ่เป็นหยังเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็แก้ได้ แก้ไม่ให้น้ำขังได้ แล้วก็พริกไม่ตายด้วย แฮงแต่งามขึ้นกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย พุ้น แต่ว่าตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวสิทำดินพูนๆ ขึ้นจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิได้ไม่ตุย เนี่ย อันนี้ก็หมากพลูเด้นี่พี่น้องเนี่ย อันนี้ก็นี่ต้นไอ้ลิ้นฟ้า โดนหมากพลูรัดหมดแล้ว อันนี้ผักกุ่มพี่น้องนี่ เอ้ย ผักกำ ผักกำครับนี่ ต้นกำ ต้นกำนี่พี่น้อง พี่ยอดเขาเนี่ย พามาเบิ่ง ถามว่าในไต้หวันบ่มีดอกพี่น้อง แต่ว่าเอามาปลูกนี่ ผักกำเนี่ย โอ้ ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยเด้อครับเนี่ย ยอดผักกำพี่น้องเอ้ย เบิ่งตำลึงกำลังแตกดีพี่น้อง โอ้ย อลังการงานสร้าง ผู้ใดมักผักพี่น้องเอ้ย วันนี้สาระดีๆ สาระดีๆ เอาผักมาชมให้พี่น้องชมกัน สาระวันนี้ โอ้ นี่พี่น้องนี่ พริกลงกระถางเห็นไหม เนี่ย พริกลงกระถาง อันนี้ลูกพริกอันนี้น่าจะคนละสายพันธุ์กับไอ้ตรงเมื่อกี้นี่ครับผม เพราะว่าผมเอามาจากกระถางอันนั้น เพราะว่าเห็นมันเกิดพี่น้อง น่าสิกินแล้วเอามาทิ้งกันล่ะ ซุมผมเนี่ยกินเอามาทิ้งก็ไม่เกิดสองสามสี่ต้น ผมก็เลยเอามาลงกระถางพี่น้องนี่ เอามาลงกระถางแล้วก็เอามาลงตรงนี้นำนี่ กำลังงาม นี่ พริกเนี่ยกำลังดกเลยครับเบิ่ง อันนี้ก็เป็นมะระจ้ะ มะระขี้นก มะระขี้นกของไต้หวันนี่ลูกเขาจะไม่โตนะครับผม ลูกเขาจะเล็กๆ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกพี่น้อง เดี๋ยวเขาเป็นหน่วยมา เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่ แต่ว่าไอ้ยอดเขานี่ขมดีคักพี่น้อง ขมแซ่บเลยนะ เด็ดกินเรื่อยครับเนี่ย เด็ดกินเรื่อย เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้เด็ดละครับเนี่ย เด็ดไปกินเลยให้เขาแตก เดี๋ยวจักหน่อยผมว่าผมจะเอาลงดินละครับพี่น้อง เอาลงดินละ เพราะว่าในกระถางรู้สึกว่าจะไอ้นี่แหละ เดี๋ยวเอาลงดินไปลงไป เดี๋ยวหาทำเลก่อน เขาจะได้งามๆ สาระดีๆ วันนี้อยากจะให้พี่น้องได้กินผักกันดีกว่า อยากกินหยังก็ปลูกครับพี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกกินเอา นี่ผักชะอม อันนี้ผักกูดนี่ เอ้ย ต้นมะกรูด ต้น เอ้ย นี่ อันนี้กะเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ย งามบ่ ชะอม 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 อันนี้กระชายนะครับเนี่ย กระชาย พี่เพิ่นปลูก โอ้ย เวลาเอาขึ้นมานี่พี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหวครับ กระชาย เบิ่งนี่พี่น้อง กินทำหนมยาหนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ สาระดีๆ วันนี้ก็เอาผักมาอวด แล้วก็อยากเน้นให้พี่น้องได้กินผักกันครับผม เพราะว่าเป็นหยัง โอ้ย เบิ่งชะอมพี่น้อง กินบ่ทัน กินน่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ ชะอมน่ะ กินได้ตลอดทั้งปีนะครับผม จะบอกไว้ก่อน ปลูกไว้โลดพี่น้อง ปลูกไว้ต้นสองต้นน่ะ ปลูกไว้โลดเนี่ย ตำลึง ตำลึงนี่ก็ปลูกไว้โลดพี่น้องเนี่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ตำลึงนี่ก็ โอ้ คุณภาพมหาศาลมากมายเลยครับผม จะบอกให้ เป็นหยังผมถึงมาอันนี้พูดก็เรื่องผักๆ บ่อยๆ เพราะว่าหนึ่ง ผมมักผักพี่น้อง <laughs> ผมมักกินผักไง พูดแล้วก็น้ำลายไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินผักกับข้าวเนี่ยมันแซ่บเด้พี่น้อง อย่ากินแต่หมูแต่ไก่หลายพี่น้อง กินหมูกินไก่อยู่ แต่ว่ากินผักเข้าไปนำ มันจะได้ระบาย จะได้รักษาสุขภาพเจ้าของไปนำพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ เวลาเจ็บป่วยมา เฮาสิมาคิดทีหลังพี่น้อง กินแต่อันนั้นอันนี้ กินแต่แนวมันย่อยยากอะนะ มันสิทำให้ร่างกายเฮาสะสม เขาเรียกสะสมโรคภัยไข้เจ็บเนาะครับเนาะ หยังก็กินผักเข้าไปครับผม เผื่อวันไหนวันหนึ่งคนบ่มักผักแล้วได้มาดู ได้มาเบิ่งคลิปผมก็อาจสิอยากกินผักเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเนี่ย ผัก อันนี้ก็อีหยัง ผักอีหยังพี่น้อง โอ้ย จำชื่อบ่ได้อีกละ อันนี้ก็เป็นมะเขือเด้อ มะเขือพวงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อย่างดีคือกัน อันนี้มะรุม มะรุม มะรุมพี่น้อง แม่นละ มะรุม ว้าย ลวกนี่หวานเจี๊ยบเลยล่ะพี่น้อง มะรุมน่ะ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายล่ะครับ มื้อนี้ก็สาระดีๆ ปลูกผักกินกันเด้อพี่น้องเด้อ มีพื้นที่บ่ต้องหลายก็ปลูกได้ ปลูกได้หลายอย่างพร้อมผักนะพี่น้อง อยากให้กินผักกันนะจ๊ะ สาระวันนี้คือทานผักเยอะๆ แล้วก็ปลูกผักอะไรที่เราชอบเราก็ปลูกกินครับผม อีกอย่างหนึ่งประหยัดลดต้นทุนด้วยจ้า อ่ะ โอเคพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวสิเบื่อกัน โอเคจ้า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า